ป่าดิ
สบายดีสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนสบายดี เอฟ ซี ที่หักแพง
เออแล้วไม่
พบพ่อกันแล้วปะลุงกับซอมบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ย บรรยากาศกับตอนเที่ยงๆปะลุง
สบายดีป่ะลุง
สบายดีเด้อพี่น้องกินข้าว
มาค่ะพี่ค่ะ
ยายบุญรอด
กิน
มาเบิ่งกันเลยปะลุงบาดนี้ว่าอาหารเรามีหยังแหน่ ป๊าด ตำตีนไก่ใส่หมักหุ่งปะลุง
เพิ่งสิได้กินไปเลย
ดนๆสิได้กินที่หนึ่งเนาะ
กินไหมแม่ลงมือเลยลูก
กินข้าวได้แล้วไว้
ได้กินปลาแดกไปเลยหมดบริเวณหมดนะ แมงวันมันก็เลยมายามหน่อยจักหน่อย
ยัง
น้องพิงมาเมืองเขาน้อยบ่
อืม
อืม สุดยอดเลยปะลุง
กินไม่ได้หรอกไอ้นะมันอันเผ็ด
สบายดีป่าลุง อืม อยากกินเค็ม
น้องจักรจันทร์
บริยาเข้มรสปะลุงเอ้ย จะชินังบ่คะ
สบายดีปะลุงสบายดี
เนี่ย
ตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ปะลุงเลย มาม่าน้ำลายแตกขออนุญาตใส่มือกันแล้วกันปะลุง คือสิบว่ากันดอก
มันโฉม เฮ้ยที่ท้องมันโฉม
กินลายเด้อ
ตีนไก่ปะลุง นานๆสิได้กินตีนที่ ตีนไก่นี่คือสิไข่กว่าตีนเมียอยู่ปะลุงเอ้ย
ว่า พักแล้วว่าฮะ
ผักเลยปะลุง ลูกชายก็ให้เพราะลูกชายบาน
อืมเพิ่นหูจักเวลากินข้าว
งอแงขนาด
กินข้าวจะได้เถอะนะ
ม่วนอยู่เนาะ
ขออนุญาตแหนเลยปะลุง
อยู่ไม่ได้ ทำไรบัว
กินข้าวเป็นคนกินนมมวยก็ได้ ลูกชายหาย
มันจะกิน ป้าได้บ่มาบ่เลย นะ ก็ยังบ่มาอยู่เห็นนะ ป้ามาเถิด ของป่าไปเลยพอตีนไก่เขาใส่แค่ชามตีน ซื้อเข้าเมื่อวาน
กินแล้ว
คอยไปได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยก็บ่อยาก
ตีนไก่
มาป้า
ขนาดเลย
ตำบักหุ่งใส่ตีนไก่
แค่หน่อยขอโทษหาใหม่เด้อ
หึ
ขอยไปกินข้าวน้ำเขาก่อน
นึกเลย
ไม่ได้บลอดติดใจกับแป้งลุงเอ้ยถามหากับแป้ง
อยากมา
สบายดีพี่น้องประสานกันมากินข้าวนางไปเอาที่ข้าวให้ไปอย่างติ๊บหนึ่ง
ยังไม่เป็นไง
น้ำเขา
ให้ติ๊บหนึ่งที่เขา เห็ดจำปาให้สางกิน
อืมผักเลย
แล้วบ่พอมัน แล้วบ่พอ
อืม
จะแข็งเนาะมัน
อืม เล็กเขามาส่งสาดิ เจอกับไปซื้อ
เค็มค่ะ
เก้าบาทถึงเลย
นั่นไม่เอาเงินมา
อืมเราหายไปด้วย มะนาวมาจากตู้เย็นเนี่ยคล้ายแค่
เอามาเนาะ
อืม
ตำตีนไก่มันสิไข่กวน นะตีนไก่ได้ปะลุงเอ้ย
ไปกดเล็บมัน
อืม
มันกินไก่ห้าวจี
เฮ้ย ก็ก็ไข่กว่าย่างนะ
โดย
สม
อืม
หลวง
อืม
เมื่อหน่อยใช่ปะ
ว่างแล้วคอยกินข้าว คอยกินข้าว
อืมตีนไก่
คอยกินข้าวเด้ อืม
อย่าเลยร้อย
จ้าแล้วคอยโทรหาใหม่เด้อ
ขนาดเลย เนี่ยพี่เพิ่นตามสบายเพิ่นบ่กินปะลุงเดี๋ยวบ่มี
จะไปกินตำปลาบ่ พอ จะให้ตบเนี่ย
พักเบิดนะ ร้านโตเป็นไง
ไม่อยากกิน
โลเก้าสิบบาท โลเก้าสิบบาท ไพ่บ่ได้แห้งนะคะ เขาจะมาต่อไพ่อยู่ที่บ้าน เอาไปคุณนะ
บ่หน่อยได้จ้ะ
เดี๋ยว
บัวก็เบิดเท่านั้นแล้ว
แม่น้องนาเห็ดกับปูดองมื้อน่ะประจำเดือน
แม่มันก็ยังแม่เอาแม่
น้องเดือนเต็มเต็ม
เสียแล้วสี่ตัวอยู่
แม่ยังยังนายกนายยัง คนคิดคนยัง
สบายดีสบายดีสบายดี สบายดีเออ กินอิ่มคักแท้ สบายดีสบายดี
ลูกกระซูนเนี่ย
สบายดี
แม่มักแม่จะคือยัง
คนเคย
จัน
นายก
จากก็ต้มปลาน้ำหมอนมาสู่พ่อใหญ่แน่ มันหางหนึ่ง ไปเห็ดจับเนี่ยมันหงายดิ
โดนนั่นบ่
อืมโอ้ย ทำแล้วไปกินข้าวได้บ่ ยังบ่แกงยับแบ้วต้มปลา
ย่างส่งส่งขึ้นแม่
เมื่อนี้ก็ประสั่งไปลงวัดพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนว่าเห็นประสั่งอยู่วัด ว่าพ่อใหญ่บุญรอดเพิ่นลง ประสั่งยากเด้มื้อนี้
น้องมวยก็โอ้ยปลาลุงเอ้ยพัดแต่เช้ามานี่ก็บ่ทันอาบน้ำอาบใน ค่าน้ำลูกน้ำเต้าเนาะหากอาบน้ำให้ลูกชายเมื่อกี้นี่
มาช่วยทำนาไปด้วย
สวยหอหนานี่แหละ
ไม่ว่าจะอาบน้ำ
พ่อแม่มือใหม่ปลาลุงเอ้ยลูกก็งอแงงอแง น้องว่าคีม
กูมาเผาเพิ่นได้นี่เนาะ
สามเถื่อสี่เถื่อเลย นี่ไม่ต้อง
แซ่บบ่
มาเด้อมาเด้อ
คืออย่าว่าแท้
เนี่ยเด้ กินร้ายมันสิอ้วนโพด แต่ยังลุกยากเลย
มันเด้อกินข้าวนำกัน
นะ
ยายบุญหลอดนี่เงางอยปะลุงเอ้ยปกติ
เดี๋ยวเรา
แปลงมันอย่างเลย
นี่แต่ละวันนี่ ผู้ใดเพิ่นขึ้นโคกของเพิ่น
เดี๋ยวจะไปทำปลา
แต่ว่าสองมื้อมานะปะลุง เพิ่นก็เอาลูก
เอาบ่หมอนเทาะ
เอาหลานนี่แหละ
อ่ะนี่พ่อ
นี่เป็นเรื่อง
เพื่อนบ่าวขวัญก็สิหกแหน่น้อยหนึ่งก็ต้องขอโทษขออภัยปะลุงเอ้ย
อืมประสั่งเห็นเลยพี่น้อง
พาปะลุงมาเบิ่งใกล้ๆกันเลยบาดนี้ตีนไก่
หลับเอาสลัดไปเลย
จักสิมีหรือบ่บาดนี้ ปาดเหลืออยู่ตีนหนึ่งปะลุงเอ้ย
ตีนไก่สามตีน
แต่ก็คือสิบ่มีไผเห็นดอก น้องมวยไปถมไว้ว่าซั่น
อืมมันอยากรู้จักส่งสวยอยู่
เอาแล้วเขา มันกินข้าวเจ้า
ประสั่งกับท่านกินข้าวแต่เช้าพี่น้องเอ้ย
พอมาฮอดนี้ก็สมมาพาควรแล้วเด้อปะลุงบ่ควรก็สิได้ลาคลิปไปแต่เพียงเท่านี้จะได้กับพ้อกันโอกาสหน้าปะลุง
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าช่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามจะได้กับบ่ให้เปิดให้เบื่อกันเนาะปะลุง คลิปกินข้าวคือเก่านี่แหละ พ้อกันโอกาสหน้าปะลุงสบายดี